สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วันนี้ก็มีแอปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ แอปตัวนี้นะครับจะสามารถโชว์เวลานะครับบนหน้าจอมือถือนะครับของ iPhone นะครับ เฉพาะ iPhone นะครับ ย้ำเฉพาะ iPhone นะครับ โชว์หน้าจอมือถือเนี่ย โชว์เวลาบนหน้าจอมือถือแบบนี้นะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ ทีนี้เราสามารถทำเอามือถือของเราเนี่ยนะครับทำเป็น นาฬิกาตั้งโต๊ะอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับนะครับง่ายๆ แอปที่ว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นแอปอะไรนะครับสำหรับมือถือ iPhone นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่ App Store นะครับ App Store นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า นะครับ Natta นะครับ อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะครับนี่ ลองดูนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า Natta คือแอปตัวนี้นะครับนี่ Natta นะครับอ่า ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของแอปตัวนี้นะครับ อ่าก็คือตัวนี้นะครับ ผมทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กดเปิดกดอ่ากดเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะโชว์เวลาแบบนี้ให้เรานะครับ ตามเวลาจริงเลยนะครับ ทีนี้นอกจากที่จะ แอปตัวนี้จะโชว์เวลาแล้วนะครับ ก็ยังสามารถ ทำให้โชว์วันที่นะครับทำให้โชว์พลังงานแบตเตอรี่ของมือถือของเราได้ด้วยนะครับ วิธีการทำก็คือนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ แล้วก็ แตะเข้าไปที่แอป Natta นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าอยากจะให้โชว์วันที่นะครับ ก็กดเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้โชว์พลังงานแบตเตอรี่นะครับ ก็ กดเปิดตรงนี้ครับคำว่าแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนอันด้านล่างนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง display เนี่ยนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกรูปแบบการโชว์เวลาได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกเอาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเลือกเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เราก็ปิดตรงนี้นะครับ เราก็ปิดตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับว่าการโชว์รูปแบบของ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูนะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับ รูปแบบการโชว์เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น แปดจุดสามศูนย์ เอ เอ็ม นะครับ ก็จะมี เอ เอ็ม พี เอ็ม ต่อท้ายให้นะครับ แบบนี้นะครับ รูปแบบการโชว์วันที่นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ วันที่เดือนแล้วก็ปีพศนะครับของเรานะครับ ถ้าเรา อยากจะ ลดขนาดนะครับ มันใหญ่ไปนะครับ โชว์บน display เนี่ยมันใหญ่ไปนะครับ ให้เราใช้สองนิ้วนะครับ หด นะครับ บีบเข้าหากันนะครับ หรือว่าขยายออกอย่างนี้นะครับ ตัว หน้าจอตัวโชว์ display เนี่ยนะครับ ก็จะ เพิ่มลดขนาดได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นนะครับ ตัวแอปตัวนี้นะครับ ยังสามารถเปลี่ยนสีนะครับ ตัวโชว์ display ตรงนี้นะครับ ได้ด้วยนะครับ โดยการ แตะหน้าจอนะครับหนึ่งครั้งนะครับนี่เห็นไหมครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนสีให้เราเรียบร้อยนะครับ แต่อีกทีก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า สีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็แตะเปลี่ยนสีได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังสามารถนะครับลดแสง ลดแสงตัวโชว์ display ตัวนี้นะครับ นะครับ ลดแสง โดยการนะครับ ใช้นิ้วนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมครับ ความสว่างของ อ ตัวเลขที่บนมือถือเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มลดตาม เราเลื่อนมือนะครับ เลื่อนขึ้นก็แสงก็จะเพิ่มขึ้น เลื่อนลงแสงก็จะลดน้อยลงนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับบอกไว้เลยครับว่าสะดวกมากๆนะครับ เราสามารถทำเอามือถือของเราเนี่ยนะครับ เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะได้เลยนะครับ ลองดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมผมจะลองหมุนหน้าจอนะครับ ผมจะลองหมุนหน้าจอแล้ว หน้าจอของเราก็จะ กลายเป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกด ไลค์นะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ